ปัจจุบันผู้คนหันมาบริโภคเส้นก๋วยเตี๋ยวกันมากยิ่งขึ้น จนแทบจะกลายเป็นอาหารหลักของคนไทยไปแล้ว ในอดีตการผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวจะมีส่วนผสมจากข้าวและน้ำเพียงเท่านั้น แต่ณปัจจุบันได้มีการนำเอาสมุนไพรมาเป็นส่วนผสม เพื่อเพิ่มสีสันและคุณค่าทางอาหารมากขึ้น ทำให้ดูน่ารับประทาน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเส้นก๋วยเตี๋ยวประเภทต่างๆกันค่ะ
ก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวก็จะมีเส้นเล็กก็หนึ่งมิลสามมิลห้ามิลสิบมิลแต่ก็เส้นก๋วยจั๊บแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวสีตอนนี้ก็มีชาใบหม่อนก็ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นก๋วยจั๊บ แล้วก็เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนี่ยก็จะมีทำเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยได้ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำได้หรือเขาเรียกว่า เหมือนก๋วยเตี๋ยวเฝอค่ะที่เป็นก๋วยเตี๋ยวทางเวียดนามอะค่ะ ก็ข้าวเป็นวัตถุดิบหลักก็คือเป็นข้าวขาวก็คือข้าวของไทยก็โดยที่ผลิตกันเยอะที่สุดก็คือทางภาคกลางของประเทศเราก็อยุธยาสุพรรณปทุมธานี รอบๆแถวๆบริเวณกรุงเทพค่ะใกล้ๆแถวๆนั้นก็ที่เราใช้ข้าวก็คือต้องข้าวประมาณข้าวแปดเดือนสิบเดือนเป็นข้าวแข็งถึงจะใช้ผลิตก๋วยเตี๋ยวได้ค่ะ
Hand-me-downs, whose name I never could pronounce.
วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีเส้น สีเขียวก็จะเป็นใบหม่อนนะคะเราจะมีทั้งหมดอยู่ห้าสีนะคะก็จะมีสีเขียวใบหม่อน สีส้มก็จะเป็นเส้นพริกนะคะแล้วก็สีน้ำตาลก็จะเป็นข้าวกล้องแล้วก็สีแดงก็จะเป็นข้าวหอมแดงส่วนสีดำก็จะเป็นข้าวหอมนิลนะคะ แล้วก็ของ เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นสีเนี่ยเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเพื่อสุขภาพนะคะก็จะไม่มีสีอะไรที่จะเข้าไปผสมจะไม่มีจะเป็นสีธรรมชาติเลยค่ะ
Remember those who win the game.